หมอโรงพยาบาลเขาบอกต้องผ่าแม่ไม่อยากผ่ากลัวว่ามันเดินไม่ได้
อืม
ไปฉีด พี อาร์ พี มาไปฉีดสเต็มเซลล์มาหมดไปเป็นแสนแสนเป็นแสนเลยแหละไม่หายแล้วก็เดินขึ้นลงไม่ได้เดินไกล
เต็มเซลล์ หมดอืม
ไม่ถึงห้านาที
อืม
ต้องนั่งขอโทษนั่งเสร็จก็ต้องอย่างเงี้ยแล้วก็นวด
อืมอืม
แล้วก็ไปต่ออยู่อย่างนี้ตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็ก้าวขึ้นเมื่อกี้ก้าวขึ้นบันไดหน้าบ้านหมอ
อืม
ไม่ได้ต้องให้น้องเจ้าหน้าที่ขอโหนหน่อย
อืม
เขาบอกมาสองแสนเอาสองแสนสามแสนทำอะไรก็ได้ขอให้
ก็เลย อ๋อเถอะ อื
ให้หายอ่ะมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะพอมาเอ๊ะทำไมล่ะทำไมเรายังปวดอยู่อะไรอย่างนี้
ม อ่า
สุดยอด เยี่ยม yes ดีใจมากเลยอ่ะ
อ่า
เราเดินขึ้นไม่ได้เลยเดินขึ้นไม่ได้เลยเราเดิน
ครับ อืม
ต้องโหนใช้สองมือโหนบันไดราวหนึ่ง
อืม
แล้วเวลาลงเราก็ต้องโหนลงมาใช่เมื่อกี้ลงได้ต้องคานอ่ะ
อ่า
สี่ขา
แต่เมื่อกี้ขึ้นสบายเลยนี่
แต่เมื่อกี้มันเดินขึ้นได้ที่มันลงได้
อืมอืม
ดีใจจริง
อ่ะ
ๆนี่
เyes yes ได้ยัง เออนี่ไงได้แล้วนี่
จะขึ้นไม่ได้
ได้แล้วนี่ เออเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้แล้ว